สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเทคนิควิธีการเขียนภาพการ์ตูนล้อเลียนด้วยเทคนิคสีอะคริลิกบนกระดาษร้อยปอนด์นะครับ ซึ่งรูปแบบการ์ตูนก็จะเป็นลักษณะการ์ตูนหน้าเหมือนนะครับ ในส่วนลำตัวก็จะมีลักษณะเล็กๆนะครับเหมือนการ์ตูนล้อเลียนทั่วๆไปนะครับที่มีลักษณะ ตัวเล็ก หัวโตนะครับ ซึ่งในเฟรมนี้นะครับ มีทั้งหมดหกหน้าด้วยกันแต่ผมจะวาดให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพียงหน้าเดียวนะครับเพราะว่า หน้าอื่นๆวิธีการขั้นตอนก็เหมือนเหมือนกันนะครับ จะสังเกตว่า ในจานสีนะครับผมได้จัดสีไว้เพียงไม่กี่สีนะครับขาวเหลืองแดงน้ำเงินดำเขียวซึ่งเป็นสีหลักๆนะครับซึ่ง เวลาเรานำมาใช้อยากได้สีอื่นนอกเหนือจากนี้ก็ใช้วิธีการผสมเอาเองนะครับ สำหรับเทคนิคหรือขั้นตอนในการวาดก็ต้องร่างก่อนเสมอนะครับ บางคนอาจจะร่างให้หมดทั้ง ทั้งเฟรมนะครับ คือกำหนดจุดว่าอะไรอยู่ตรงไหนยังไงนะครับหรือบางคนอาจจะมีภาพสเก็ตอยู่ในหัวแล้วก็ สามารถเลือกวาดเราได้ตามใจชอบนะครับ หรือจะวาดเฉพาะหน้าขึ้นมาก่อนนะครับก็ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ